สวัสดีครับ ความสัมพันธ์ที่ดีคือสิ่งที่ทุกคนต่างปรารถนา แต่ความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนั้น อีกมุมหนึ่ง อาจมีใครบางคนที่คอยจ้องจะสอดแทรกความสัมพันธ์ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นถูกทำลายลง ด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดีในเบื้องต้น พร้อมกับการบิดเบือนความจริง หรือสร้างเรื่องราวที่ไม่จริงขึ้นมา เพื่อให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์นั้นครับ แล้วทำไมคนพวกนี้ถึงอยากทำลายความสัมพันธ์ของคนอื่นจัง 1. เขามีความอิจฉาอยู่ในใจครับ ลึกๆแล้วเมื่อเขามองเห็นความสัมพันธ์ที่ดี เขาจะเกิดการเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเอง แล้วเกิดความไม่พอใจที่คนอื่นดีกว่าตัวเอง จึงพยายามหาวิธีทำลายความสัมพันธ์นั้นลงครับ 2. เขาขาดความมั่นใจในตัวเองครับ เมื่อเขามองเห็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้ว เขาจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า จึงใช้คำพูดเพื่อด้อยค่าคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูเป็นคนสำคัญขึ้นมาครับ 3. เขามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพครับ เช่น โรคหลงตัวเอง โรคต่อต้านสังคม ภาวะหลงอำนาจ การโกหกที่กลายเป็นนิสัย พฤติกรรมเหล่านี้อาจเป็นเพียงการพยายามเติมเต็มในสิ่งที่บุคลิกภาพของเขาบกพร่องไปครับ คนพวกนี้น่ากลัวจังเลยนะครับ แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากพวกเขายังไงดี 1. ฟังอย่างมีสติ อย่าเพิ่งหลงเชื่อคำพูดที่เรายังไม่ได้ตรวจสอบความจริง 2. ถ้าฟังคนพวกนี้แล้วเกิดข้อสงสัย ให้ไปถามอีกฝ่ายโดยตรง เพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกับความจริงที่สุดครับ 3. จงมีจิตใจที่เข้มแข็งและเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ ถ้าไม่เห็นด้วยตาหรือพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดครับ สุดท้ายนี้ชีวิตติดบวกขอฝากข้อคิดไว้สักนิดนะครับ จงเชื่อในสิ่งที่เราเห็นและสัมผัสได้ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราได้ยินจากปากคนอื่นครับ